เอาไม้ให้หน่อยไหมคะ
ไม่ ผมต้องยกขึ้นอย่างนี้เลย
โดนหัวเขานะ
ล็อกไว้
มีไม้เลย
ใช่ค่ะแบบของเดียว
ยูทูบเรียกดูมาก่อนแล้ว ช่วงระหว่างรอ
เอฟ ซี เข้ามาเยอะๆดู
ผมก็ทิ้งใหม่ไว้ให้ด้วย ออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอไทยรัฐ
จะเอาฮาไปถึงไหน
อืมอืม
คุณคุยได้เล่นหมดแล้ว
เอาว่าที่ว่าเอาเรื่องมุก
รอตีเข้ามาดูกันเยอะ
ว่าจะลุกขึ้นลุกเลยนะครับไม่มาต่อยนะ
นั่งนี่ไง
สดนะครับสดนะครับเอาไปวะ แม่อยู่บนจังสันนะไม่มาต่อย
อยู่ไหนแล้ว
หยุดหยุด
ขอเสียงหน่อย
เอาเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยยืมกัน พี่โจ้เอาเลยก็ได้เผื่อ
เอาเลยเอาเลยครับ
ไม่ต้องสูงนะพี่ ต่ำๆพี่โจ้ต่ำๆนะ
เด้อค่ะเด้อ
ได้ได้ได้ไหมครับพี่ได้ไหม
ได้ได้ มา
มาตรงนี้
บังถ้าเข้ามาตรงนี้กล้องกล้องพี่เขานี่บังหมดเลยนะ ครับข้างหลังมันเยอะนะพี่ แบ่งๆนะครับ
ได้ไหมคะ
ที่ก็ได้ยื่นเอกสารแล้วนะครับ แล้วก็ท่านผู้พิพากษาก็รับไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าท่านบอกว่าวันนี้คงยังสั่งไม่ได้นะครับจนกว่า จะมีการแต่งตั้งทนายใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าเดี๋ยว รอให้มีการแต่งตั้งทนายใหม่เข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้วจะสั่งนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยยังไม่สั่งนะครับก็ต้องรอทางลุงพลทีนี้ผมก็ได้บอกลุงพลนะครับว่า ขอให้ทางลุงพลนะครับเป็นคนถอนทนายเลยแล้วกันนะครับก็คือตั้งทนายใหม่พร้อมกับถอนทนายเก่าไปเลยเพราะว่าตัวความเองเนี่ยหรือว่าตัวลุงพลเองเนี่ยสามารถ ที่จะถอนทนายเองได้อยู่แล้วนะครับโดยที่ ทนายเก่าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยื่นถอนนะครับเพราะฉะนั้น พอลุงพลตั้งทนายใหม่สามารถจะเขียนในคำร้องได้เลยว่าขอถอนทนายเก่าด้วยเลยสามารถทำได้อยู่แล้วครับผม
ค่ะแสดงว่าตอนนี้คือยื่นเอกสารแค่รอบนี้รอบเดียวนอกนั้นลุงพลจะเป็นคนจัดการต่อจากนี้
ก็ต้องฝากทางลุงพลครับเป็นคนยื่นนะครับเมื่อตั้งทนายใหม่ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ขอให้ทำเรื่องถอนทนายเก่าไปด้วยในคราวเดียวกันเลยครับผม
พี่คะขออนุญาตถามนิดนึงเนาะจะมีการ return กลับมาดูแลคดีให้อีกไหมคะ
อืมคือตามมัญญาทนายความแล้วนะฮะถ้ามีทนายทีมใหม่เข้ามาเนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยยุ่งกันนะครับนอกจากว่าทางลุงพลจะคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่าโดยปกติเขาคง คงจะไม่มีการเข้าไปเข้ามายุ่งในคดีครับ วันนี้จริงๆก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมายนะเพราะว่า ผมก็เคย ทำเอ่อให้ความเห็นนะครับในช่อง YouTube ของผมอยู่แล้วว่าถ้าหากว่ายังไม่มีการตั้งทนายใหม่นะครับการที่จะมา เอ่อการที่จะถอนทนายเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าศาลอาจจะไม่อนุมัตินะครับผมฉะนั้น ถ้าหากว่าทางลุงพลมีเมื่อกี้ผมก็เรียนเจ้าหน้าที่แล้วนะว่าทางลุงพลเนี่ยมีทนายใหม่แล้วนะครับ คือผมก็คิดว่าศาลคงไม่อนุมัติตั้งแต่แรกนะครับก็ฝากเรียนเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปเรียนท่านเรียนท่านผู้พิพากษานะครับท่านก็บอกว่าขอให้ทำเรื่องเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะสั่งในคราวเดียวเลยครับ
น่าจะถอนสมบูรณ์ก็คือที่ศาลสั่งน่าจะประมาณสัปดาห์นี้ไหมคะ
อยู่ที่ทางลุงพลแล้วว่าจะมีการยื่นแต่งทนายใหม่เข้าไปเมื่อไหร่ครับก็ขอให้ฝากทางลุงพลนะช่วยช่วยถอนทนายทีมเก่าด้วยเลยครับ
แล้วในส่วนเอกสารที่ว่าจะมีการยื่นของพยานค่ะมีการยื่นหรือยังคะ
ครับ เอ่อวันนี้ที่ยื่นเพิ่มเติมนอกจากเรื่องการถอนทนายนะครับก็เป็นเรื่องเอกสารที่ศาลสั่งให้ทางทีมทนายเอ่อชุดเก่านะครับ คือศาลสั่งไว้อะนะฮะแล้วก็ทีมทนายชุดเก่าก็เลยทำมาให้เสร็จนะครับก็คือเป็นความรับผิดชอบนะครับผมก็เป็นเรื่องของอันดับแรกเนี่ยศาลสั่งให้ ทำมาว่าพยานแต่ละคนเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับเราเราก็ทำไปแล้วนะครับทั้งสามสิบสองปากนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับก็คือเอกสารที่เป็นคำให้การของทางจำเลยนะครับพอดีว่าทางโจทก์ร่วมเนี่ยเรียกค่าเสียหายมา สิบล้านกว่าบาทนะครับซึ่งเราเห็นว่า เข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับก็เลยมีหนังสือยื่นต่อศาลไปนะครับบอกว่าขอปฏิเสธแล้วก็ขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งขอให้ทางโจทก์ร่วมเนี่ยชดใช้เอ่อไม่ใช่ชดใช้นะครับขอให้ทางศาลเนี่ยเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากทางโจทก์ร่วมด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าแม่น้องชมพู่นะเขาไปปรึกษาใครมานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยผมว่าทางที่ปรึกษาเนี่ยน่าจะเข้ามามีส่วนรับผิดชอบด้วยนะครับในเงินจำนวนนี้นะครับที่ศาลจะเรียกนะครับซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยสองแสนบาทนะครับผมไม่รู้ว่าศาลจะสั่งให้ชำระค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะครับเพราะว่า ศาลเนี่ยมีอำนาจที่สั่งสองแสนเลยก็ได้หรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าศาลมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับ ครับผม
ทางทนายตั้มได้ฝากอะไรถึงลุงพลไหมคะ
ทางทนายตั้มไม่ได้ฝากนะครับแต่ว่าผมคิดว่าทนายตั้มคือผมก็คุยกันอยู่นะครับเมื่อวานก็คุยนะครับผมคิดว่าทางทนายตั้มก็เป็นห่วงทั้งลุงพลนะครับแล้วก็เป็นห่วงในคดีนี้อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อตัดสินใจแบบนั้นแล้วนะครับก็คงก็คงต้องอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ
เนาะ
ครับ
ลุงคะพอถึงวันนี้ที่ลุงพลที่ลุงพลค่ะ
ก็ ใจหายเหมือนกันครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำ งานทนายตั้มให้ก็ ก็มาก็หลายเดือนแล้วนะครับการรู้คนในพื้นที่ว่า แต่ละคนเขามีนิสัยใจคอแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแนวทางในการต่อสู้คดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
นี้นะครับพี่น้อง
เราก็ต้องนะเคารพการตัดสินใจของทีมงานทนายที่ ท่านมีความคิดเห็นที่ ตรงกันนะครับ ก็เดี๋ยว ก็คงจะหาทีมงานทนายใหม่เข้ามาดูแลเรื่องต่อ
ลุงอยากฝากอะไรถึงทนายตั้มไหมคะรวมแล้วทุกทนายก็ช่วยลุงที่ผ่านมาเนาะเป็นปีกว่า
ก็ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ ทางทีมงานทนายตั้มนะครับได้ช่วยเหลือลุงมาโดยตลอดกับป้า ก็ หลังจากวันนี้นะครับหลังจากวันนี้ก็จะเป็น เรื่องของลุงกับป้าที่จะต้องหาทีมงานทนายที่ที่จะมาทำคดีให้ต่อไปครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงเนาะเพราะว่าตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นที่แบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะประเด็นอื่นที่มีคนออกมาพาดพิงถึงลุงในเรื่องของอาจจะเป็นเกี่ยวกับทางนิสัยส่วนตัวหรือเปล่าอยากจะให้แบบลุงชี้แจงตรงนี้ว่าความขัดแย้งมันคืออะไรแล้วก็รวมถึงคนที่พาดพิงนะคะ
ก็ คือจริงๆแล้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวไม่ไม่ว่าจะเป็นทางทนายตั้มเองหรือว่าลุงเองนะครับ ผมกับทนายตั้มก็รู้จักกันมาพอสมควรนะครับการที่จะมีบุคคลอื่นที่มาพาดพิงถึงอุปนิสัยของผมแล้วก็การที่พูดจาอะไรที่ ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดนะครับส่วนผมกับทนายตั้มนี่เราเราเหมือนกับ เราทำงานร่วมกันเรารู้ว่าอะไรคืออะไร ก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามนะครับแล้วก็เคารพนะครับในการตัดสินใจของทนายครับ
เห็นทางทนายรัชพลแย้มมาว่าลุงได้ทนายคนใหม่แล้ว ค่ะจริงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็มีปรึกษาไปแล้วครับมีปรึกษาไปแล้วแต่เพียงเราก็ให้เกียรตินะครับให้เกียรติทางทีมงานทนายเราก็อยากให้ทีมงานทนายท่านทำงานจนถึง เขาเรียกว่า นาทีสุดท้ายเนาะ ของทีมงานทนายรัชพลเกียรติกรแล้วก็พี่อาคม แล้วก็ทนายตั้มทนาย ซึ่งวันนี้นะทีมงานทนายก็ได้ทำ หน้าที่ เขาเรียกว่าเป็น เป็นครั้งสุดท้ายเนาะที่จะได้เข้ามาทำยื่นเอกสารต่างๆนะครับ ก็ตามที่ทนายรัชพลท่านได้เรียนไปแล้วว่า มีการที่จะต้องมายื่นเรื่องการเรียก คดีแพ่งนะครับ ทางทีมงานได้รับผิดชอบอยู่ ก็วันนี้ท่านจะทำหน้าที่สำเร็จแล้วครับ
ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าภายในประมาณอีกไม่เกินสองวันน่าจะเปิดตัว
ก็ ก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อวานนะครับก็คงไม่เกินนะไม่เกินอาทิตย์หน้าครับเพราะว่าเวลามันก็ มันก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะส่งเอกสารทุกอย่าง กำหนดคือสามสิบเอ็ดมกราคมใช่ไหมครับ
สามสิบเอ็ดมกราคมส่งไปแล้วเมื่อกี้ คือตอนเนี้ยเอกสารทั้งหมดที่ศาลสั่งมาเนี่ยครับเราทำเสร็จแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าหากว่าลุงจะเอาเอกสารเนี่ยให้ทางทางทนายใหม่ดูนะครับแล้วก็จะมีแก้ไขก็เป็นเรื่องของทาง
อ๋อ
ทนายใหม่ละ
ครับ
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลละวันที่แปดมีนามาได้เลย
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วเบื้องต้นที่ได้พูดคุยกับทนายคนใหม่เนี่ยมีความกังวลในเรื่องคดีมากน้อยแค่ไหน
ก็ไม่มีความกังวลครับเราก็สู้ไปตาม หลักฐานทุกอย่างที่เรามีครับ
ก็ยืนยันว่าทางลุงก็จะแบบสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเองต่อเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ อ่าลุงคะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ติดตามไหมคะเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีกระแสหลายอย่างอะเนาะแล้วก็มีทนายรวมทั้งแบบทางลุงกับป้าแตนก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะเนาะช่วงนี้
ก็ถามว่ามีอ่าการเครียดไหมมันก็มีครับก็มีบ้างครับแต่ทุกวันนี้เราก็ ถือว่าเรา สู้ กับสิ่งที่เราไม่ได้กระทำ ก็มาเป็นปีแล้วนะครับ ก็ ต่อไปมันก็เป็นขั้นตอนกระบวนการของศาลนะครับที่เราจะต้องให้ความเคารพ ศาลให้มากๆเพราะว่าบางอย่าง เรื่องบางอย่างเรา นำมาเสนอในในต่อหน้าสาธารณชนไม่ได้นะครับเราก็ต้องต่อสู้กันในชั้นศาลเท่านั้นครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวทีมทนายชุดใหม่
ก็อันนี้ต้องต้อง เรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดว่าทางทีมงาน ทนายชุดใหม่ท่านต้องการที่จะเปิดเผยนะครับเราก็จะ มาแจ้งสื่อมวลชนอีกทีหนึ่งครับ ครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณลุงพลนะคะ
ขอบคุณครับ
ทนายชุดใหม่เนี่ยคือรู้จักกับทางพี่รัชพลแล้วก็พี่ตั้มด้วยไหมคะ
ผมไม่ได้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใคร <laughs> ทุกคนปิดเป็นความลับมากครับผมลับสุดยอด ครับ <laughs> ไม่เป็นไร
น่ารักน่ารัก
อ่า
แล้วลุงพอแย้งได้ไหมคะว่าทนายที่จะเข้ามาเนี่ยคนเดิมหรือว่าประมาณเหมือนทีมที่ตั้มสองสาม
ก็
คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มันมีอ่าจำเลยหนึ่งสองก็จะมีทนายไม่ต่ำกว่าสามคนเดิมครับ
แต่ว่าก็มีการพูดคุยกัน
ครับ
หลายคนเลย
ไม่แน่นะครับอาจจะมี ทีมงานทนายชุดเดิมอีกท่านหนึ่งก็ได้ แต่ก็ต้องปรึกษาก่อน แต่ก็ต้องปรึกษาก่อน เพราะมันเป็นการให้เกียรติ เรื่องมารยาททนายความด้วยครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
สัปดาห์หน้า
ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ พี่เชี่ยวมาไม่ทันเหรอ อ๋อ ทีมงานมัน
มามาจะถามอะไรไหมพี่มา
พี่จะถามอะไรไหมมีอะไรถามไหม
ก็สรุปว่าวันนี้ศาลยังไม่สั่งนะพี่
อ้าวเหรอคะ
ศาลรอให้ตั้งทนายใหม่ก่อนแล้วถึงจะสั่งอนุมัติ ในเอกสารที่ยื่นวันนี้แต่ผมก็บอกให้ลุงพลว่า ทำเรื่องยื่นถอนทนายไปด้วยเลยก็ได้
แล้วตกลง
ยื่น
ทีมงานทนายเหรอ
ถอนยื่นถอนเพราะว่าเหมือนกับมีการแนะนำ
ถอนยื่นไปแล้ว คือผมต้องบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเรามาหลอกลวงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย ยื่นถอนทางโซเชียลกันก็ได้หรอ หรือว่ายื่นถอนทางสื่อมวลชนก็ได้หรอ ไม่ใช่นะครับ เรายื่นกันจริงๆครับ วันนี้ก็มายื่นเอกสารแล้วครับผม
อืม
ครับ
เอ่อปกติโดยปกติแล้วศาลน่าจะมีคำสั่งภายในแต่ทำไมครั้งนี้ดูเหมือนว่าต้องต้องรอเวลา
เป็นเรื่องปกติครับ ผมเคยให้ความเห็นไว้แล้วนะทางช่อง YouTube นะครับว่าศาลอาจจะไม่ให้ถอนก็ได้ ถ้าหากว่าลุงพลเนี่ยยังไม่มีทนายใหม่
ค่ะ
นะครับ แล้วซึ่งถ้าศาลเนี่ยไม่ให้ถอนเนี่ยทางทนายชุดเดิมอ่ะก็ต้องทำงานกันต่อไป ถ้าสมมติว่าลุงพลยังไม่ตั้งทนายใหม่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าลุงพลมีการตั้งทนายใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยศาลก็จะสั่งมีคำสั่งในในคำขอที่ถอนวันนี้นะครับศาลศาลก็คงอนุมัติ ถ้าหากว่าลุงพลมีทนายใหม่แล้วครับ
ซึ่งหมายถึงว่าถ้านัดต่อไปที่ทางลุงพลแล้วก็ มีนัดที่ศาลเนี่ยทางทีมของทนายตั้มก็จะต้องมาปฏิบัติ
ครับผม ถ้าเกิดว่าศาลไม่อนุมัติเนี่ยต้องมาครับ แต่ว่าเห็นลุงพลบอกว่าน่าจะมีการยื่นแต่งทนายใหม่ภายในเอ่อเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
พอยื่นแต่งปุ๊บเนี่ยศาลก็น่าจะอนุมัติให้ถอนทนายชุดเดิมได้ครับ ก็ไม่ต้องมาแล้ว
อือฮึอือฮึ
ครับ นัดต่อไปก็เป็นวันที่แปดมีนาปีหกห้า
แปดมีนาหกห้าปีหน้าเลย
ครับ ใช่ครับผม
เราจะได้เห็นทีมทนายใหม่ของของลุงพล ใน ภายในก่อนสิ้นปีไหมคะ
ก็ถ้า ถ้าว่ามีการแต่งตั้งทีมงานทนายเข้ามาแล้วนะครับ ก็คงจะเป็น ขึ้นศาลเนาะวันที่แปดมีนาครับก็จะเห็นว่าเป็นทีมงานทนายขึ้นมา
อืมจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าทนาย
ครับ ครับก็ต้องให้เกียรติทางทีมงานทนายด้วยนะครับครับ
สำนวนที่ได้รับจากทาง ทนายรัชพลเมื่อวานนี้นะคะเราได้ส่งไปให้หรือว่า ทาง
ก็สำนวนที่ทาง ทนายรัชพลศรีสาครท่านนำมาให้ที่บ้านแล้วก็จะนำเอกสารดังกล่าวให้กับทีมงานทนายชุดใหม่นะครับตามที่ทนายรัชพลแนะนำว่าต้องนำเอกสารที่มอบให้เพื่อที่จะส่งมอบให้กับทีมงานทนายชุดใหม่ที่เข้ามาทำงานนะครับ
เอ่อขออนุญาตถามว่าทีมทนายชุดใหม่ที่มาก็จะเป็นลุงเหมือนกันไหมหรือว่ามีหลายๆท่านหรือตัวของท่านนะคะ
ครับก็ตามภาษาท่าน
เป็นทนายที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะที่ว่าเป็นด็อกเตอร์มาจากจังหวัดเอ่อ
ครับ
ภาคอีสานอะไร
อ๋อนั่นท่านเข้ามาเพื่อที่จะอ่า เขาเรียกว่าท่านตอนแรกท่านมาให้กำลังใจนะครับท่านก็แนะนำว่าถ้ามีอะไรให้ท่านรับใช้ก็บอก ท่านก็เป็นทนายท่านหนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์ธนกิจอะไรนั่นแหละท่านมาสองครั้งครับเป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกัน
แต่ยังไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หักซ้ายออกมาก่อนก็ได้คันนี้หักซ้ายออกมา
ตอนบ่ายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ววันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าจะเร็วเหมือนกัน มีไปกดดันเจ้าหน้าที่ ตอนแรกเขาบอกว่า เดี๋ยวค่อยโทรมาหาได้ไหมก็เลยบอกว่าขอขอขอความอนุเคราะห์ขอแจ้งเลยได้ไหมขอทราบคำตอบเลยได้ไหม
ตอนแรกหนูคิดว่าเออต้องแบบ เชิญ ลุงไปไต่สวนก่อน
ก็ผมจริงๆก็ต้องสอบต้องอาจมีไต่สวนนะเพราะว่าศาลก็อยากทราบว่าลุงพลมีทนายหรือยังนะครับอยู่ๆมาถอนอย่างเงี้ยแล้วลุงพลจะทำยังไงนะครับซึ่งผมก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ไปว่าลุงพลเตรียมตั้งทนายใหม่แล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ไปเรียนศาลศาลก็บอกว่างั้นเดี๋ยวรอให้มีการตั้งทนายใหม่ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยวันนี้
ขอบคุณลุงพลแล้วก็พี่ทนายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเสร็จเร็วนะ
ป้าแตนไม่ได้มาครับ ข้าวผมนะ
แล้วแต่แล้วแต่
ไปร้านไหน พาทีมงานทนายไปทานอาหารนู่นเลย ร้านนู้นไหมร้านที่เราเคยไปทาน ปลาลูกเต๋าอะไรนั่นน่ะ โทรไปทักทันไหมโทรไปเตรียมอาหารทัน เดี๋ยวออกไป
วันนี้เสร็จเร็ว
มีเสียงเลย
เสร็จเร็วกว่า
ปวดฟันเลยเลย
เฮ้ยสะดวกป่ะลุงพลเอารถแต่
แทรกมาดิก็อยากให้มันเสียงแทรกเจ้าอ่ะเออเฮ้ยสูง นึกอย่างนี้
ไปได้ ร้านไหน
ก็อมฮอนไปเลยอ่ะ
มันเช้าอยู่กินร้านไหนก็ได้
ถ้าทีมงานทนาย
ขาดอยู่สอง
เหลือเหลือแต่ยูทูบเบอร์แล้วนะ
ขาดสองนาทีกว่าเลยลุงไม่ได้
เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมต้องบอกผมไม่ได้เต็มใจถอนนะเดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิดนะครับหัวหน้าทีมก็ถอนนะครับทางตัวผมเป็นลูกทีมก็เลยต้องถอนด้วยนะครับ